แฟนคลับชาวร่วมใจนิววันนี้ผมทศพรแก้วอินทร์จะพาทุกท่านมาดูคลิปแรกในการที่จะ ดัดแปลงมอเตอร์ เอ ซี มอเตอร์หรือว่าเขาเรียกว่า Split Phase Motor หนึ่งทับสามแรงม้าเราจะแปลงเป็น เครื่องกำเนิดไฟฟ้า นะครับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดห้าร้อยวัตต์นะครับอันนี้คือมอเตอร์ เอ ซี มอเตอร์ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะถอดเราก็ต้อง ทำเครื่องหมายก่อนนะครับทำเครื่องหมายที่ด้านหัวเราทำไว้หนึ่งขีดด้านท้ายเราทำไว้สองขีดนะครับ โอ้ย พอใช้ ตอกตอกย้ำนิดนึง คิดว่าตัวนี้ ลวดทองแดงข้างในเราเราถอดออกไว้แล้วนะครับ ย้ำให้มันรู้สึกแล้วก็ ด้านนี้ก็ฉีด ฉีดน้ำยาสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะได้ถอด โอ้โห แข็งแข็ง แข็งต้องถอดด้านนี้ก่อน นี่พอดีฮะ นี่พอดีพอดี จับปุ๊บหมุน นี่ ถอดน็อตออกมาตัวนี้จะ เป็นขันตลอดนะครับใส่กรอบไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะหาย ครับตัวต่อไป แจล็อก เบอร์หกล็อกนะครับแล้วก็ อีกด้านเป็นไขควงแฉก ในคลิปแรกเราจะทำการถอด ชิ้นส่วนออกมาก่อนนะครับประกอบประกอบไปด้วย ฝาหัวฝาท้าย ครับ สนิมเยอะ คงต้อง ใช้เวลาในการถอดสัก นิดนึงนะครับถอดครอบหัวไว้ โอ้ โอ้โอ้ แข็ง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  ถ้าแบบนี้ก็ต้อง นะครับ ฉีดน้ำยาสักหน่อย ต่อ โอเค เห็นละ นี่ เดี๋ยวจะต้อง ใช้เลื่อยผ่าหัวหน่อย ครับ ใช้เลื่อยผ่าหัว เพื่อที่จะ เอาละ ผ่าหัวสองตัว เพราะว่า มันค้างอยู่ที่ชายคา นานมาก เราจะได้ลุ้นกันแล้ว ฉีดน้ำยา หัวท้าย ฉีดน้ำยา อืม ฉีดน้ำยา โอ้โห อือ อือหือ โอเค ไม่เป็นไร ถึงมันจะ ขาดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อย จัดการหาน็อตใหม่ใส่ได้ แต่ที่แน่ๆอีกตัวนึงโอ้โห ไม่ลุ้นไม่ลุ้น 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 โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โห เรามีลุ้นมากๆเรามีลุ้นมากๆโอ้โห โอ้ ต้องใช้คีมล็อกจับ เนี่ยถอดน็อตนี้เสร็จก็จบแล้วคลิปนี้ โอ้โห โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว มันแข็งขนาดนี้ อืม ฉีดน้ำยาฉีดน้ำยา อืม จะออกแล้ว อืม ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห อืมอืม ถ้าแบบนี้ นี่น็อตขาดเลย อืม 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 ไม่ขาดก็ไม่ขาด อืมไปแล้วไปแล้ว อ่า อ่า โอ้โหขาดแล้วขาดแล้ว กว่าจะขาด อืม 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 ทีนี้ก็ ทุบอันนี้ นี่ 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 ขั้นตอนถอด นี่เห็นยัง นี่ อืม นี่ อืม อืม นี่ ฝา อันนี้แหวนกันรุน อันนี้แหวนกันรุนอันนี้ฝา โอเค นี่ ชุดสวิตช์ต่างๆซึ่งต่อไปเราก็ไม่ได้ใช้ นี่ ที่พักชุดสวิตช์ ครับซึ่งต่อไปเราจะไม่ได้ใช้แต่เราจะถอดออกมา เราต้องถอดออกมานี่นะครับ นี่ชัยโย นี่แหละออกมาแล้ว นี่นะครับโอ้โห นี่คือส่วนที่เราต้องใช้ นะครับแล้วก็ ฝาหัว อันนี้ฝาท้ายอันนี้คือทุ่น ต่อไปในส่วนทุ่นนี้เราจะต้อง มีอยู่สองอย่างสองระบบก็คืออย่างที่หนึ่งเราจะผ่าเพื่อที่จะ พันลวดลงไป แล้วก็ใช้ไดโอดเป็น bridge rectifier เพื่อที่จะแปลงไฟที่เกิดขึ้นในทุ่นตัวนี้แล้วเอามา เอามาเลี้ยงทำให้เกิดอำนาจแม่เหล็กทำให้ปั่นไฟออกมาด้านข้างหรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะผ่าเพื่อที่จะฝังแม่เหล็กถาวรโดยสลับกันเป็นขั้วที่อยู่ติดกันเป็นเหนือใต้ แล้วก็เหนือใต้นะครับ ต่อไปก็คงจะเป็นการทำความสะอาดชำระล้าง นะครับและผมทศพรแก้วอินทร์ก็ขอจบคลิป ที่หนึ่งนะครับ สำหรับการดัดแปลงมอเตอร์หนึ่งทับสามแรงม้าเป็นไดปั่นไฟ ระบบ เอ ซี นะครับเขาเรียกว่า alternating current ในคลิปแรกไว้เพียงแค่นี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์กันด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ